คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast มีภาษิตชาวสเปนครับ บอกว่า ถ้าเขาพูดลับหลังคนอื่นให้เราฟังได้ เขาก็พูดลับหลังเราให้คนอื่นฟังได้ด้วยเหมือนกัน คุณผู้ฟังคิดยังไงกับคำกล่าวข้างต้นนี้ครับ โดยส่วนตัวผมค่อนข้างเห็นด้วยนะครับ เพราะถ้าเราลองเปลี่ยนจากการพูดลับหลังเป็นอย่างอื่น ที่เราอาจจะสามารถใช้เพื่อความสะดวกสบายของเราเองได้ เช่นเงินหรืออำนาจ เราก็จะพบว่าคำพูดก็เป็นสิ่งที่แทบจะทัดเทียมกับเงินและอำนาจเลยนะครับ เพราะเราก็สามารถใช้เงินและอำนาจลับหลังคนอื่นได้เหมือนกัน พระคัมภีร์ได้เตือนเราในเรื่องนี้เอาไว้นะครับว่า คนตลบตะแลงแพร่การวิวาท และผู้ซุบซิบนินทาก็แยกเพื่อนสนิทออกจากกัน นั่นคือการนินทากันหรือการพูดลับหลังกัน คือสิ่งที่จะทำลายความสัมพันธ์ของเรานั่นเองครับ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าอาจจะแยกเพื่อนสนิทออกจากกัน แต่พูดเลยครับว่าก็จะแยกเพื่อนสนิทออกจากกัน และนี่ก็คือหนึ่งในอำนาจของปากและลิ้นที่พระคัมภีร์ได้พูดไว้เช่นกันครับ เป็นดาบสองคมที่ถ้าเราใช้เพื่อการดีก็จะเกิดผลดี แต่ถ้าเราใช้เพื่อการร้ายก็จะเกิดผลร้ายนั่นเองครับ ง่ายๆ simple simple ไม่ซับซ้อนเลยครับ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ ข้อที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ บอกกับเราว่า อย่าให้คำเลวร้ายออกจากปากของท่านทั้งหลาย แต่จงกล่าวคำดีๆ ที่เสริมสร้างและที่เหมาะกับความต้องการ เพื่อจะได้เป็นคุณแก่คนที่ได้ยิน และอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสียพระทัย ด้วยพระวิญญาณนั้นท่านได้รับการประทับตราไว้สำหรับวันที่จะได้รับการไถ่ แปลว่าเมื่อเราพูดถึงสิ่งที่ไม่ดีออกมา ไม่ใช่แค่คนที่ได้ยินหรือคนที่ถูกพูดลับหลังจะเสียใจนะครับ แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสียใจด้วยเหมือนกันครับ เราคงไม่อยากทำให้คนที่เรารักและรักเราต้องเสียใจจริงไหมครับ เพราะถ้าหากมีใครมาพูดถึงเราลับหลัง ทั้งที่เขาคือคนที่เรารัก เราก็คงจะเสียใจไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับ และในท้ายบทนี้พระคัมภีร์บอกว่า จงเอาความขมขื่น ความฉุนเฉียว ความโกรธ การทุ่มเถียง การพูดจาดูหมิ่น รวมทั้งการร้ายทุกอย่างออกไปจากพวกท่าน แต่จงมีใจกรุณา ใจสงสาร และใจให้อภัยแก่กันและกัน เหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านในพระคริสต์ แปลว่าสิ่งที่จะไม่ทำให้พระวิญญาณเสียใจ และจะไม่ทำให้คนที่เรารักต้องเสียใจ ก็คือการที่เราจะละทิ้งความรู้สึกและการกระทำในแง่ลบไป และสวมทับด้วยใจกรุณา ใจสงสาร และการให้อภัยกัน แบบที่พระเจ้าให้อภัยบาปเรานั่นเองครับ สุดท้ายนี้ผมอยากหนุนใจผู้ฟังว่า ขอให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็ง และพร้อมจะอภัยคนที่พูดลับหลังเรา คนที่พูดนินทาเรา อภัยผู้ที่คิดร้ายหรือพูดจาทำร้ายเรานะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะเก็บเอาความโกรธนั้นเอาไว้ มีแต่จะฉุดเราไว้จากการก้าวเท้าออกไปข้างหน้าตามการทรงนำของพระเจ้าครับ แต่ขอให้เราสวมทับหัวใจเราด้วยความกรุณา ความสงสาร และการอภัยคนที่พูดถึงเราลับหลัง หรือคนที่มาคิดร้ายต่อเรานะครับ เพราะใครหว่านอะไรไป เขาจะได้รับผลจากสิ่งที่เขาหว่านครับ เราเองก็จงหว่านสิ่งที่จะทำให้เกิดผลดีจะดีกว่านะครับ และนี่คือสิ่งที่จะไม่ทำให้พระวิญญาณเสียใจ และจะช่วยให้เราก้าวต่อไปในชีวิตของเราได้อย่างแน่นอนครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนมีหัวใจที่เข้มแข็ง และพร้อมจะอภัยนะครับ และถ้าผู้ฟังชอบคลิปนี้และรู้สึกได้รับกำลังใจแล้ว ก็อย่าลืมส่งกำลังใจนี้ต่อให้กับเพื่อนและพี่น้องของผู้ฟัง ที่เขาอาจจะกำลังต้องเผชิญการทดลองอยู่ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้นะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ